สวัสดีหนูน้องตำเหนียววันนี้หนูจะมาถ่ายคลิปนะทุกคน หนูแบบว่าหนูจะนั่นอยู่ เดี๋ยวหนูถ่ายเอง
เอามากินลงมากินมากินนม
มาจุย
อย่าให้ไปเล่นโทรศัพท์นั่นน่ะมากินนม
อย่าพึ่งนะ หนูนอนแป๊บนึง อ้ายทอดกับข้าวกินดีกว่าฟีฟ่า
มากินสิลูกกินนมสิเอา
ต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าไม่กด
เอาเลยมากินนม
ใครชอบเพื่อนอยู่ที่โรงเรียนนะเดี๋ยวจะบอกชื่อนะเดี๋ยวก่อนนะ
เออ
เพื่อนผู้หญิงก่อนเลย
มากินนมลูกพ่อง่วงเลยอยู่มากินนมเถอะ
เพื่อนผู้ชายก่อนเลย ชื่อว่า
ปิดโทรศัพท์ลูกพ่อง่วงแล้วไปนอนมากินนมไปแล้ว
เพชร กับนะ ไอ้เบส นี่ก็เอิม
พ่อพ่อจะพาไปนอนแล้ว มามาปิดโทรศัพท์ได้แล้ว
อะไรก็ไม่รู้มีสามคน
โอ้ย
ก็ตามผู้หญิงนะ
นอนลูกมันดึกแล้ว
ผู้หญิง ไอล่า
เขาจะชาร์จแบตไว้
กรวิทย์ผู้ชาย ไอล่า เอิมอัญชัน ยูฟ่า เซมมี่มัดมีแพรว แล้วก็ ไม่รู้ดิ